Ze-Oil น้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติ สี่ ชนิด ศูนย์ สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า สี่ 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 ศูนย์ แปด สอง สี่ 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 สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Eat เอ็ม อาร์ นะคะมาให้ความรู้ในเรื่องของโภชนาการสารอาหารกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะมาด้วยเรื่องของน้ำมันสกัดเย็นแหมคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบว่าน้ำมันสกัดเย็นเนี่ยคืออะไรนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำนี้กันอย่างเต็มที่เลยนะคะ กับอาจารย์รุตสุวรรณเสรีเกษมนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านสารอาหารเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
แหมอยู่กับเรามาหลายสัปดาห์แล้วนะคะแหมได้ให้ความรู้กับคุณผู้ชมอย่างเต็มที่เลย
ครับ <chuckles>
ในวันนี้ในเรื่องของน้ำมันสกัดเย็น ซึ่งจริงๆอาจารย์เนี่ยได้พูดคำนี้เนี่ยมาในหลายหลายต่อหลายตอนแล้ว
อืม
คุณผู้ชมเก็บความสงสัยไว้ในใจ
ครับ
จนถึงเทปนี้ว่าน้ำมันสกัดเย็นคืออะไรคะ
อืม น้ำมันสกัดเย็นเป็นน้ำมันที่ไม่ผ่านกระบวนการทางเคมี
ค่ะ
แล้วไม่ผ่านกระบวนการทางความร้อนนะครับ
อือฮึ
มันก็เรียกว่าสกัดเย็น
ค่ะ
อย่างเช่นว่าผู้ชมทางบ้านอาจจะเอางางาดำงาขาวนะครับ
ค่ะ
มาบีบ มันจะได้น้ำมันออกมาเห็นไหมฮะ มันก็จะกลายเป็นน้ำมันสกัดเย็นเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
ครับ
อุ๊ยความเข้าใจของแพทเนี่ยนะคะคิดว่ามันจะต้องไปสกัดในห้องอุณหภูมิต่ำ <laughs> คือจะต้องมีความเย็นมาเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวเลย
<laughs> ไม่เกี่ยว อ่า คือทำยังไงก็ได้อย่าให้เกิน เจ็ดสิบ องศา
อืม
อย่าให้ความร้อนเกิน เจ็ดสิบ องศา ถ้ามันเกิน เจ็ดสิบ องศา มันไม่เรียกสกัดเย็นแล้วนะครับ
คือห้ามไปโดนความร้อนไปโดนกรรมวิธีอะไรต่างๆไม่ถือว่าสกัดเย็นแล้ว
ครับ อ่า มันต้องแบ่งอย่างนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณแพทย์จะได้เข้าใจ
ค่ะ
น้ำมันสกัดเย็นกับน้ำมันที่ผ่านกรรมวิธี
อือฮึ
ที่ขายอยู่ในท้องตลาดทั้งหมดเห็นไหมฮะ ที่ขวดใส่ขวดสีเหลืองๆอยู่ในในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย
อะฮะ
เขาเรียกน้ำมันผ่านกรรมวิธี
อืม
หรือเขาเรียกว่า อาร์ บี ดี นะครับ เป็นตัวย่อภาษาอังกฤษ
ค่ะ
น้ำมันผ่านกรรมวิธีเนี่ย วิธีการทำมันแตกต่างกับน้ำมันสกัดเย็น
ค่ะ
วิธีการทำเนี่ยผมขอคุยไปเลยนะฮะ
อือฮึ
อย่างก็เอาถั่วเหลือง
ค่ะ
เอาทานตะวันมา เป็นเม็ดถั่วเหลืองเม็ดทานตะวัน อบให้แห้ง อบให้แห้งเสร็จมารีดเป็นแผ่น
อือฮึ
นะครับ นี่คือการทำน้ำมันนะครับมารีดเป็นแผ่นเสร็จ
ค่ะ
เขาใส่ไอ้ตัวเฮกเซน เฮกเซนคือคล้ายๆทินเนอร์ เป็นตัวทำละลาย เอาให้เนื้อถั่วเหลืองเนื้อทานตะวันเนี่ย ให้ได้น้ำมันมันออกมา
อืม
มันจะดึงน้ำมันออกมาประมาณได้ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ชนิดของพืชตัวนั้น
ค่ะ
เวลาดึงออกมาเสร็จเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกกำมันจะสีดำเหม็นมาก เป็นน้ำมันนะครับ
อืม อ
มันจะสีดำเหม็นมาก
ืม ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเอาไปไปฟอกอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ที่ว่าไอ้ตัวเฮกเซนเนี่ยตัวทำละลายตัวนี้ถ้ามี สามสิบ ส่วนในล้านส่วนในร่างกายเรา มันจะเป็นสารก่อมะเร็ง เห็นไหมฮะ
อืม
อันตรายละหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เวลาได้กำออกมาเหม็นมาก เขาใช้กรดฟอสฟอริก
ค่ะ
ฟอสฟอริก ตัวนี้กรดตัวนี้เขาใช้ในอุตสาหกรรม ล้างสีสนิมรถยนต์ อุตสาหกรรมขัดห้องน้ำน้ำยาล้างห้องน้ำ
ค่ะ อื้อฮือ น่าอร่อยเลยทีเดียว ไม่ใช่
นะครับเขามาล้างล้างไอ้กำตัวนี้ให้มันสะอาด
ค่ะ
ให้มันขาวให้มันใสเสร็จ มันได้ตัวนี้ออกมามันจะมีกรดไขมันอิสระเขาก็ใช้อะไรต่อใช้โซดาไฟ นะเยี่ยมเยี่ยมงั้นเลยนะครับ
อืม ค่ะ
โซดาไฟมาล้างกรดไขมันอิสระนะครับกรด โซดาไฟ
ค่ะ
เฮกเซน
อร่อยเลย <laughs>
สุดยอด แล้วเขาทำไงต่อเขาเอาเอาน้ำเอาน้ำเนี่ยมาล้างออกไป
ค่ะ อ๋อนี่ยังไม่จบเหรอคะเนี่ย
เอาน้ำมาล้างน้ำล้างเคมีพวกนี้ออกไปเขาบอกว่าล้างสะอาดแล้วแต่เคมีพวกนี้เรารู้จักนาโนเทคโนโลยีเนี่ยและนาโนของเคมีพวกนี้มันก็ยังอยู่ในน้ำมัน
อะฮะ ค่ะ อืม
แต่เราก็ไม่ไม่สนใจกันนะนะฮะเราก็ทานบริโภคกันที่เอาน้ำมาล้างเนี่ยขั้นตอนตรงนี้สำคัญที่สุด
ค่ะ
มันจะเกิดความชื้นในในน้ำมัน
ค่ะ
เขาจะใช้ความร้อนประมาณสองร้อยสามสิบองศามาเผา
ค่ะ
เอาความชื้นตัวนั้นออกไป
อืม
ที่ว่าการเผาตัวนี้มันจะเกิดเปลี่ยนโครงสร้างไขมันบางส่วน เปลี่ยนจากซีด
ค่ะ
เป็นทานเป็นสารก่อมะเร็ง
อื้อฮือ
แล้ววิตามินอ ีที่อยู่ในนั้นมันตายหมดแล้วเขาก็เติมวิตามินอีสังเคราะห์เข้าไป
ค่ะ ค่ะ
มาฟอกสีกำจัดกลิ่นอัดไนโตรเจน เอาขวดมาให้ท่านทาน แล้วถ้าท่านบอกว่าแล้วท่านเราก็ทานกันอยู่นี่คือวิธีการสกัดน้ำมันจริง
อันนี้เป็นวิธีพื้นฐานเลยของการทำน้ำมัน
ๆใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันชนิดไหน ดอกทานตะวันอะไร
ไม่หนีจากนี้เลยฮะไม่หนีจากนี้กันเลยครับ
เหรอคะ
ไม่หนีจากนี้อาจจะมีมีอาจจะมีเปลี่ยนขั้นตอนเล็กๆน้อยๆบ้างแค่นั้นเอง
ฟังค่ะ ฟังแล้วอยากจะโยนขวดน้ำมันทิ้งทันที
<laughs>
อืม อันนี้คือเป็นวิธีทำน้ำมันทั่วไป
ใช่ครับ
แล้ววิธีการสกัดเย็นเนี่ย ทำไมต้องสกัดเย็น คือสกัดเย็นมีประโยชน์ยังไง
ก็อย่างที่บอกไงฮะเราเห็นไหมฮะว่าน้ำมันผ่านกรรมวิธีเนี่ยมันผ่านเคมีมาเยอะแยะ
ค่ะ โอ้โฮ กว่าจะเป็น หนึ่ง ขวดนี่มากมายค่ะ
ใช่ครับมันเป็นอุตสาหกรรมและผ่านทางความร้อนที่ว่าสกัดเย็นเนี่ยมันเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะสูญเสียน้ำมันออกไปเยอะเขาเลยไม่นิยมวิธีนี้กันเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ อ
คือแทนที่จะได้น้ำมันที่จำนวนเยอะมันได้น้อยไป
ืม ค่ะ อ๋อ คือกว่าจะได้น้ำมัน หนึ่ง ขวดเนี่ยต้องใช้วัตถุดิบปริมาณมากอืมค่ะ
จะมัน มากกว่ามากกว่าเพราะว่ามีมันมีตกค้างอยู่ในตัววัตถุดิบเยอะนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นน้ำมันมะพร้าวเนี่ยก็สามารถสกัดเย็นได้น้ำมันมะกอกก็มาบีบก็มาสกัดเย็นได้น้ำมันสกัดเย็นพวกนี้ก็คือไม่ผ่านความร้อนเกินเจ็ดสิบองศา
อืม ค่ะ
และไม่ผ่านเคมีอย่างเอาน้ำมันมะพร้าวก็ได้
ค่ะ
วิธีการทำน้ำมันมะพร้าวเนี่ยผมอยากแนะนำผู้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 ฟังทางบ้านอย่างเงี้ยนะฮะ ผู้ชมทางบ้านจะอาจจะเอาไปซื้อในตลาดเลย ซื้อหัวกะทิมา
อือฮึ
ในตลาดที่เขาคั้นมาเรียบร้อยนะครับ มาถึงมาเข้าตู้เย็นเลยช่องฟิต เข้าไปสักหนึ่งชั่วโมงเข้าไปหนึ่งชั่วโมงเนี่ยไอหัวกะทิมันจะจับมันจะจับกันเป็นเนื้อครีมแล้วมันจะมีหางกะทิเห็นไหมฮะ
อืม
หางกะทิห้ามทิ้งครับแล้วก็ออกมา
ค่ะ
แล้วเจาะถุง
อะฮะ
เอาเข้าไปทั้งถุงเลยนะครับแล้วเจาะถุงเอาน้ำมันออกมา
ค่ะ ค่ะ
น้ำตัวหางกะทิเนี่ยมันเปรียบเหมือนน้ำนมแม่
อ
มันดีกืว่าน้ำนมทุกชนิดในโลกนี้
ม ค่ะ
เทียบกับน้ำนมแม่ได้เลย
อืม
ไอ้หางกะทิตัวนี้เรามาอุ่นให้มันเดือดเพราะฆ่าเชื้อไปนิดนึง
ค่ะ อือฮึ
แล้วเราอาจจะใส่น้ำตาลทรายนิดนึงให้มันหวานกินอร่อยมากเลย
อืม
นะครับช่วยบำรุงร่างกายหางกะทิเราเก็บไว้ใช้แล้วนะครับ
ค่ะ
หัวกะทิเรามาตั้งเตาเลยครับวิธีง่ายๆของผมมาตั้งเตาแล้วมาเคี่ยว
อืม
เคี่ยวแล้วมีเคี่ยวอยู่สองแบบเคี่ยวให้มันตกเป็นน้ำมัน
อือฮึ
เห็นไหมฮะเป็นน้ำมันใสๆ
ค่ะ
เขาเรียกทางใต้เขาเรียกให้ตกเป็นขี้มันออกมา
อือฮึ
แล้วก็กรองเอาน้ำมันมาใช้อันนั้นคือวิธีหนึ่งวิธีที่สองเคี่ยวให้มันเหมือนกับเป็นครีมแล้วก็เอาเข้าเอาเวลาจะใช้ทีเราก็เอาเคี่ยวเป็นครีมเหมือนกับว่าตกตกผลึกระหว่างน้ำมันกับสีขาวๆอ่ะนะครับแล้วเอาตัวเนี้ยเข้าตู้เย็นในช่องธรรมดานะครับเวลาจะใช้ก็ตักมาหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ในกระทะแล้วก็มาผัด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อร่อยมากเลย
นี่คือวิธีการทำน้ำมันแบบง่าย ๆ
ง่ายๆเลยครับ
แล้วก็ไม่มีสารอะไรตกค้างน่ากลัวมากมาย
ปลอดภัยกับร่างกายเราที่สุดเลย
ปลอดภัยกับมากมาย แบบนี้เรียกว่าสกัดเย็นเหมือนกันไหมคะ
สกัดเย็นครับ
อ๋อ คือใช้ความร้อน แต่ใช้ความร้อนไม่สูงมาก
ไม่สูงมากครับ
อืม โอ้โฮ อาจารย์พูดปุ๊บเนี่ย วันนี้กลับไปทำน้ำมันแน่ ๆ <chuckles> มี
<laughs>
มีประโยชน์มาก ๆ เลยนะคะ พูดถึงเรื่องของสกัดเย็นเนี่ย ในบ้านเราเนี่ยใช้วิธีการนี้มานานกันหรือยังคะ
ก็
เห็นบอกว่าเป็นยาตั้งแต่สมัยพุทธกาล อะไรแบบนี้จริง
ใช่ครับคือถ้าในในในแพทย์แผนไทยเนี่ยผมเรียนแพทย์แผนไทย
ค่ะ
ในแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาจะมาเข้ากับตัวยาเข้ามาเข้ากับตัวยาเกี่ยวเรื่องการสมานกระดูกนะครับสมานแผลนะครับทาผิวนะครับสมานกระดูกเวลากระดูกหักสมัยโบราณเห็นไหมฮะเขาต่อกระดูกใช่ไหมฮะก็จับต่อกระดูกเสร็จก็ก็จะน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมาใช้เข้ากับยาแล้วประกบแล้วก็รัดหนึ่งเข้ากับสมานกระดูกแล้วถ้าเป็นผื่นคันก็เอาน้ำมันมะพร้าวมาทาแก้ผื่นคันเขาใช้กันมานานแล้วฮะ
อืม ค่ะ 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 อืม
อย่างเป็นเชื้อราอย่างถ้าใครเป็นเชื้อราที่นิ้วนะฮะและเอาไม่อยู่เนี่ยเอาเนี่ยฮะน้ำมันมะพร้าวหยดเข้าไปฮะเชื้อราก็หายเขาใช้กันมานานแล้วครับ
อืม ค่ะ แล้วอย่างน้ำมันที่อาจารย์แนะนำให้ทำเองที่บ้านเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะ ประโยชน์ของมันเนี่ย
ครับ
เทียบได้กับที่เราต้องทานไปเป็นเม็ด หรืออะไรอย่างงี้ หรือตามท้องตลาดที่เขาสกัดเย็นมาขายไหมคะ?
มันเทียบกันได้เลยครับเทียบกันได้ที่ว่าที่ผมที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันเอาน้ำมันมะพร้าวมาทำอาหาร
ค่ะ
นะครับเอาน้ำมันมะพร้าวมาทำอาหารซึ่งมันจะเป็นของเหลวนะครับแต่ของผมเนี่ยวิธีการตรงนี้กับวิธีการที่ในท้องในท้องตลาดที่ขายอยู่มันเหมือนกันไหมเหมือนกัน
อือฮึ อืม
เหมือนกันเพียงแต่ว่าของในท้องตลาดก็อาจจะสกัดเย็นโดยที่ว่าใช้การเหวี่ยงใช้การหมัก
ค่ะ
นะครับเหวี่ยงกับหมักนะครับแต่ของเราเนี่ยเราใช้การเคี่ยวนะครับ
อืม
ถามว่ามันต่างกันไหมไม่ต่างกันแต่คนคุณค่าเหวี่ยงกับหมักจะเป็นคนคุณค่ามากกว่านิดหนึ่ง
อ๋อ จะคงคุณค่ามากกว่าแล้วเรามีวิธีสังเกตไหมคะ
มากกว่า ครับใช่ครับ
เขามีน้ำมันสกัดเย็นปลอม มาขายไหมคะอาจารย์
อ๋อไม่มีแต่มีมีแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยที่ในท้องตลาดเนี่ยเวลาน้ำมันสกัดเย็นเนี่ย
อ๋อ อือฮึ
ใส่กลิ่นสังเคราะห์ให้มันหอม
ค่ะ
ใส่กลิ่นสังเคราะห์ให้มันหอมเหมือนน้ำมันมะพร้าวน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันตราย
อืม ค่ะ อ อ๋อ
อันนี้ถือว่าอันตรายมาก
โอ้โฮ ยังจะใส่กลิ่นไปอีกเหรอคะ เพราะจริง ๆ กลิ่นธรรมชาติของมันก็จะมีกลิ่น
เบาๆอยู่แล้ว
มะพร้าวอ่อน ๆ อยู่แล้วนะคะ
คนไทยจะติดเนี่ยฮะจะต้องให้มีกลิ่นหอมเข้าไว้
อืม
เพราะเวลาวิธีการทำน้ำมันในอุตสาหกรรมบางทีมันจะ ทำให้ไอ้ตัวกลิ่นนี้มันเบาบางลงมันเลยต้องเติมเข้าไปนะครับอืม
ค่ะ อืมแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยวิธีในรูปแบบของสกัดเย็นเนี่ย เขาสามารถสกัดอะไรได้บ้างคะ
สกัด
น้ำมันทุกประเภทเลย
อืมที่ผมเห็นที่ที่เราทำอยู่นะครับน้ำมันเนี่ยของเราสี่ตัวที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเอาน้ำมันมะพร้าวนะครับสกัดเอาน้ำมันกระเทียมออกมา
ค่ะ อือฮึ
งาขี้ม้อน งาขี้ม้อนเราก็บีบมันออกมาด้วยวิธีการสกัดเย็น
ค่ะ
นะครับน้ำมันรำข้าวน้ำมันจมูกข้าวแล้วก็บีบด้วยวิธีการสกัดเย็น
อืม
นะครับพวกนี้มันเป็นน้ำมันสกัดเย็น เอามาใช้อยู่ประจำอยู่แล้ว
ค่ะ คือแสดงว่าน้ำมันสกัดเย็นเนี่ยแน่นอนว่าราคาจะต้องแพงสูงกว่าวิธีผ่านกรรมวิธีทั่วไป
แพง
เพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่ากว่าจะได้มา หนึ่ง ขวดเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โฮ เขาจะต้องใช้ อย่างมะพร้าวเนี่ยต้องใช้มะพร้าวเท่าไรกว่าจะได้ หนึ่ง ขวด
ใช่ครับมันจะสูญเสียมโหฬารเลย
ถูกไหมคะ อยากจะให้อาจารย์ลองเทียบประโยชน์ ให้คุณผู้ชมได้เห็นชัด ๆ เลยสำหรับอย่างน้ำมันมะพร้าว ถ้าเป็นแบบว่าสกัดเย็นกับแบบผ่านกรรมวิธีน้ำมันรำข้าวหรือถั่วเหลืองอะไรก็ตาม
กับเอาเอาผมเปรียบเทียบน้ำมันน้ำมันมะพร้าวตอนนี้ผ่านกรรมวิธีมันแทบไม่มีแล้ว
ค่ะ ๆ
นะครับเอาเอาน้ำมันเอาถั่วเหลืองก็ได้
อือฮึ
ถั่วเหลืองผ่านกรรมวิธีเนี่ยเขาใส่ วิตามินอี สังเคราะห์เข้าไป แล้วก็อัดไนโตรเจนทำให้มันไม่หืน
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเอาถั่วเหลืองมาบีบแล้วเอาน้ำมันถั่วเหลืองออกมาตัวนี้มันโดนอากาศยังไม่ได้เลย
อืม
โดนแสงก็ไม่ได้
ค่ะ
โดนความร้อนก็ไม่ได้มันจะเสียคุณภาพทันทีเวลาใช้เสร็จมันต้องเก็บเข้าตู้เย็นปิดฝาไม่ให้โดนแสงแล้วอยู่ในอยู่ในห้องเย็น
ค่ะ
ซึ่งมันค่อนข้างจะยุ่งยากมากแต่มันจะคงคุณค่าสมบูรณ์แบบอยู่
อืม ค่ะ
นะครับแต่ถ้าน้ำมันถั่วเหลืองตัวนี้ คุณค่ามันแทบจะไปหมดแล้วฮะ
อืม
มันจะกลายเป็นที่น้ำมันที่ไปทำอาหารกันที่ทานเข้าไปเยอะๆโอเมก้าหกเยอะๆก็เกิดการอักเสบนะครับ
อืม คือแทน แทนที่จะได้ประโยชน์เนี่ย กลับมีแต่ข้อเสียมากกว่าถ้าเราทานแบบว่าไม่เลือก
ใช่ครับ
อยากจะให้อาจารย์ช่วยแบบว่าย้ำกับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่ง คืออย่างที่บอกไปในหลาย ๆ ตอนว่า จริง ๆ แล้วคนปัจจุบันนี้เนี่ยเน้นทานอะไรที่ง่าย ๆ
ครับ
เขามีขายตามซูเปอร์ก็คิดว่าดีแล้ว อืม จริง ๆ แล้วเนี่ยเราควรจะใส่ใจกับสุขภาพเรามากกว่านั้นใช่ไหมคะ?
โอ้โหจำเป็นจำเป็นมากเลยครับทุกวันนี้เนี่ยเวลามีใครมาถามผมเกี่ยวเรื่องสุขภาพเนี่ยผมบอกว่าอันดับแรกเลย ก่อนที่เราจะทานอะไรเข้าไปเนี่ยเราต้องดูว่าไอ้สิ่งที่เราทานเข้าไปมันในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไง
อือฮึ
ส่วนใหญ่แล้วเราต้องหยุดการทานสารพิษเข้าไปหยุดก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
อันดับที่สองเนี่ย ในชีวิตที่ผ่านมาเราทานแต่สารพิษเข้าไป แล้วเราไม่หยุดสารพิษที่มันเต็มอยู่ในร่างกายเราเนี่ยเราต้องขจัดมันออกไป
อือฮึ
หยุดขจัดออก
ค่ะ
แล้วค่อยเติมอาหาร ดีๆเข้าไปเพื่อไล่สารพิษอีกรอบ
ดีๆเข้าไป โอ้โฮ อาจารย์พูดมาเหมือนง่าย แต่จริงๆยากตั้งแต่อันแรกเลยค่ะ
ใช่ครับ
หยุด หยุดสารพิษ โอ้โฮ เพราะว่าจริงๆทุกอย่างรอบตัวตอนนี้รู้สึกว่ามัน มันเต็มไปด้วยสารพิษไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร
ใช่ครับ
อากาศ อะไรต่างๆนานา
สิ่งแวดล้อมทั้งหมดนั่นนะครับ
ใช่เราจะหยุดนี่เป็นไปได้เหรอคะอาจารย์
ก็ก็ต้องเป็นไปได้อะครับอยู่ที่เราเองอะฮะอยู่ที่เราคัดสรรอยู่ที่เราเลือก
อืม
อย่างเช่นว่าคุณแพทเนี่ยกลับบ้านไปถ้ายังใช้น้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันทานตะวันโอเมก้าหกอยู่ก็พยายามเอาออกไปนะครับ
อืม
ก็พยายามใช้น้ำมันที่สกัดเย็นนะครับถือหรือหรือไม่สามารถเอามาใช้ได้เต็มที่ก็ต้องมาหาวิธีการผสมผสาน
ค่ะ
อย่างเช่นเอาน้ำมันรำข้าวมาผสมกับน้ำมันมะพร้าวครึ่งต่อครึ่ง
อืม
มันก็มาใช้ได้
ค่ะ
อาหารก็พยายามเลือกผักผลไม้ที่เป็นออร์แกนิก
ค่ะ
อาจจะแพงกว่าแต่ไม่ได้ประโยชน์มากกว่านะครับ
อืม
เนื้อสัตว์ก็พยายามทานเนื้อสัตว์ให้พอสมควรอย่าล้นเกิน
ค่ะ อืม
นะครับ
นะ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆที่คุณผู้ชมอาจจะบอกว่า โอ๊ย ถ้าหยุดสาร หยุดเลยเนี่ยอาจจะไม่ได้ เอาออกทั้งหมดอาจจะไม่ได้
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าเราค่อยๆ
ครับ
อ่าค่อยๆเปลี่ยนตัวเอง
แล้ว
อา ค่อยๆเอาออก
ใช่ แล้วมันมีอีกนิดหนึ่งนะฮะอ่าไอตัวเบเกอรี่อ่ะโอ้โหเดี๋ยวผมไปผมพูดครั้งนี้มีศัตรูเยอะมากเลยอ่าเบเกอรี่อุตสาหกรรมเบเกอรี่เนี่ยเขาใช้ไอตัวไขมันเนี่ยเขาเรียกไขมันปีศาจ
ค่ะ อืม <chuckles>
เขาเรียกไขมันปีศาจจริงนะฮะเขาเรียกเป็นเนยเทียม
ค่ะ อืม
เนยขาวมาการีนที่เห็นไหมฮะทานขนมปังปิ้งเนี่ย
ค่ะ อื้อฮืออร่อยเลย
สีเหลืองๆอ่ะ อร่อยเลยอันใช่ไหม
<laughs> อ
ไอ้พวกนั้นื
ม
ทานเวลาทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไปอุดตันในหลอดเลือดเรา
ค่ะ อืม
ตัวนั้นอันตรายมากแม้กระทั่งครีมเทียมที่ผสมในกาแฟ
ค่ะ
ตัวนั้นก็ตัวแสบ
โอ้โฮ ฟังแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะ เรื่องของสุขภาพเนี่ยยังไงเราจะต้องเริ่มดูแลด้วยตัวของเราเองนะคะ
ครับ
อย่าไปตามใจปากให้มากถ้าใครเนี่ย
ครับ
โอ้โฮ เน้นความอร่อยไว้ก่อนเนี่ย เรื่องความทุกข์ก็จะตามมานะคะ อย่างที่อาจารย์บอก โอเมก้าหก มีอยู่ทุกที่ทุกแห่งจริงๆนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์รุตนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ Eat แอม อาร์ สัปดาห์หน้านะคะ เช่นเคยค่ะ มีเรื่องราวโภชนาการสุขภาพมาฝากกันนะคะ ในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะ และช่วงท้ายรายการนะคะ ก็ถึงเวลาประกาศรายชื่อผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ได้รับ Ze-Oil กระปุกนี้นะคะ ไปรับประทานที่บ้านค่ะ นี่ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะส่วนคำถามประจำวันนี้นะคะ แหม มีอยู่ว่าทำไมเราจะต้องใช้น้ำมันสกัดเย็นในการดูแลสุขภาพ ทำไมเราจะต้องใช้น้ำมันสกัดเย็นในการดูแลสุขภาพ คำถามนี้นะคะอาจจะยากไปสักนิดนึง แต่เชื่อว่าไม่ยากเกินความสามารถของชาว Body and Mind แน่ๆนะคะ ใครที่รู้คำตอบแล้วรีบโทรเข้ามานะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด สอง นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด สอง ถึงเวลา สิบโมงครึ่งเท่านั้นนะคะ และผู้ที่ตอบถูกนะคะ เพียง ห้า ท่านก็จะได้รับ Ze-Oil กระปุกนี้นะคะ ส่งตรงไปให้ถึงบ้านเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ และอย่างเคยนะคะ คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามานะคะ พูดคุยแนะนำติชมกับพวกเราได้นะคะ ที่หมายเลขเดิมค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด สอง หรือว่าทาง Facebook ของรายการของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ เอส ที วี Body and Mind นะคะ หรือจะชมรายการย้อนหลังตอนต่างๆได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช ธรรมภิวัฒน์นะคะ และวันนี้หมดเวลาแล้ว แพทและทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ปีใหม่ปีนี้ขอเชิญมอบของขวัญเพื่อสุขภาพแด่คนที่คุณรัก ด้วยเซ็ตของขวัญปรับสมดุลกายพิชิตโรค ประกอบด้วย ดี วี ดี ชุดปรับสมดุลกายพิชิตโรค เรียนรู้ดูแลแก้ไขและป้องกันโรคภัย โดยพระอาจารย์ชัยณรงค์อุปสโม สำนักรักษาสงฆ์อาพาธเขมาภิรโต อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี พร้อมค้อนยางอย่างดีเพื่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก บรรจุคู่กันอยู่ในถุงผ้า พร้อมการ์ดอวยพรปีใหม่ ที่จะทำให้คุณและคนที่คุณรักประทับใจ จำหน่ายในราคาชุดละ เจ็ดร้อย บาท จำนวนจำกัดเพียง เก้าสิบเก้า ชุดเท่านั้น โดยเราจะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการจัดส่งของขวัญให้กับคนที่คุณปรารถนาจะมอบให้ในช่วงปีใหม่นี้ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่โครงการธรรมาภิวัฒน์ สถานีโทรทัศน์ เอ เอส ที วี โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด แปด สาม ห้า สอง และ ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด ห้า หก แปด สอง แปด